กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินจะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามแม่ดอน โดยแอดมินฝ่ายกาฬสินธุ์ของเฮาพ่อบุญธรรมนำโชค จะเป็นผู้พา เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามความฝัน และสอบถามตัวเลขเด็ดๆกับแม่ดอนมาฝาก เอฟ ซี กันบ่เว้าหลายไปกันค่ะ
ที่ว่าหาศูนย์
จะมันเข้าคักกันศูนย์แปดแปดศูนย์
เข้า ห้าห้าศูนย์ห้าก็เข้า
น้องแมวเนาะฝันเนาะแม่เนาะ
ศูนย์ห้ากับเข้าครับ
เออ
เออน้องแมวฝัน
เข้าบัดนี้ บาดรุ่นบ้านยังเลยนี่
ฮะ
บาดรุ่นบ้านยังนี่ไหนคือกัน
วันนี้วันเดี๋ยววันหยังท่านได้เบิ่งมืออยู่
อยู่บ้านวันพฤหัสมีวันศุกร์บ่
งวดที่แล้ววันพฤหัสงวดนี้วันหยัง
ศุกร์บ่
แม่ฟันอยู่บ่
อันงวดนี่บ่
งวดนี้กันไป
ครับ
เฮ้ยจักบ่ได้ฝันเฮาแต่เล็บน้ำงัว
เฮ็ดน้ำงัวอยู่
เทิงเทิงอยู่กับหลานสองคน
ครับ
เทิงญาติเทิงบ่ญาตินี่นะ
มันมีความกังวล
<laughs> มันเปรียวเนาะครับเนาะ
ร่วมกังวลแต่เราแม่สิฝันมาเลย
จดเต็มชุดแล้วบัดนี้เด้อ
เอาเต็มสุดเลย
เอาจดเต็มชุดให้
ครับ
เอฟ ซี นะ
นี่เห็นบ่มันเข่าเจ้า
เขาทั้งบนทั้งล่าง
แปดศูนย์เดี๋ยวกลับกันอย่างนี้คนก็ยังว่านี่ห้าศูนย์ก็อ่านให้กับหกศูนย์หกเนาะเลขศูนย์เนาะมีแค่นั้นอันนี้ก็สี่ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สี่ศูนย์นี่ก็กลับกันนี่เนาะ
แม่เอาวันศุกร์ได้บัดนี่ชุดไหนวันศุกร์อ่ะ วันศุกร์
นี่เดี๋ยวมัน
ครับ
ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละอยู่ข้างล่างกันลงมานั่นแหละ
นี่
อ๋อมันออกวันพฤหัสแต่มาต่อวันศุกร์เลยเนาะครับเนาะ
จ้า เลขประจำวัน
ครับ
มันก็จะ
เอาจด จดไว้
จดไว้ก่อนนี่เอาเปิดสุดเลย
ให้ เอฟซีเบิ่งหมดโหลด
เบิ่งเบิดโหลดเราก็เลือกเอาเลยแต่ผู้แต่ผู้บอกมันก็บ่ฮู้เห็นไหม
เนาะ แต่ว่า ผู้บอกนี่ก็สิมักที่ดอกว่าตัวใดก็จังสิบอกที่หลังเอา
มักอยู่ จ้า
มันผู้ใดก็มักที่ดอกเลขน่ะ
เดี๋ยว ถูกข้อตาย
ให้แม่พิจารณาเนาะ
ถูกข้อตายนี่มันก็ไป
เอาชุดเต็มซะก่อน
ครับ
เขียนชุดเต็ม จะเอาลงให้
ชุดเต็มนี่
เอฟซี เบิ่ง
อ๋อ มันแยกให้สิเนาะครับเนาะ
เออเอาปากกาหน่อยเขียนชุดเต็ม
เดี๋ยวมันอยู่นำกันเนาะ
ไม่ต้องเอาชุดนี้
แปดศูนย์ศูนย์แปดจักพร้อมเนาะข่อยว่าเนาะ
ครับ
ค่ะแม่
นี่นี่นะ
โอ้เจาะแน่นอยู่เนาะครับ
เดี๋ยวอยู่จะสิถือว่าถืออยู่ก็เจ้าสิ
<laughs> ครับ
แล้วก็เขียนลงไปอยู่นะ
อืม ครับ
เขียนชุดเต็มให้แน่เดี๋ยวสิเอาลงให้ถ่ายแคปหน้าจอให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพราะว่าเลขมันเข้าดีอยู่
ไปรับร้านเนาะแม่เมื่อกี้
นี่ ก็ได้ไปรับจังมามันก็มา
อืมครับ
อืม
วันศุกร์นะครับเนาะ
จ้ะ เขียนเอาเลยสักก่อน
วันศุกร์
เอางวดที่แล้วแม่ก็ฝันแม่นอยู่เนาะแม่
แม่นอยู่นี่เท่าไหร่ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อืมค่ะ
มันก็กลับไปกลับมาเนี่ยนายอำเภอเนี่ยเป็นเลยห้าสิบบาท
บอก
แมวเลยสามสิบ
เพิ่นก็ซื้อบ่เมียนายอำเภอก็ได้
เขาเจ้าซื้อ
เพิ่นก็เสี่ยงโชคเนาะ
จ้ะ เพิ่นเมื่อแล้วล่ะอยู่นี่เขาเมื่อ
เพิ่นฝันดีเนาะ
จ้ะเป็นฝันว่าอะไรขายหน่วยเขาเจ้าหาพัน
ค่ะ
เข้าเงินมาให้หา
เขาเอาเงินมาให้ห้าสิบเลยซื้อห้าสิบสิบ่แม่
จ้า
ชอบฟันแม่นครับ
แล้วเดี๋ยวมีแคน
แมวคือฝันแม่นฮะ
มีแคน
<laughs> งวดนี้ฝันแล้วไปลืมถาม
แมวบ่ได้ แมวบ่ได้ฝันได้แม่ให้เพื่อฝันออกมาจะตีให้เนาะ
ครับ
อ๋อแมวตีให้แมวก็เลยซื้อนำ
จ้า จ้า
อืม
เข้าเนื้อแบบ
แสดงว่าฝันมีโชคแล้วไหมเนาะ
นี่เหรอ
นะคะ
ขันแมวน่ะถัดไปหน้า ขันเขาโทษว่ามากินเขาเงื่อนเขา
ค่ะ
บ่ได้ไปซุ่งสิงดอกกับนายอำเภอมากินอยู่เถียงแม่มันแม่มันนั่งบัว
ค่ะ ค่ะ
เป็นแม่ ซื้อรถ
บอก
ตอนนั้นที่เขาว่าอะไรแล้วก็ก็ซื้อได้ห้าบาทรถ
<laughs>
ห้าบาทก็ซื้อไหม
ค่ะ
แต่หลายตัวเนาะเดี๋ยวว่าสิซื้อตัวนั้นตัวนี้
หมอห้าน้อยกูเหอแล้ว
ซื้อมือมาซื้อซื้อมือน่ะ
ห้าน้อยเล่านี่ขาดบ่ได้เลยเนาะ
อืม เออ
ค่ะ
หาน้อยกับเด็กเล่ากับหาน้อย
เจ้าแม่ห้าน้อย
จ้า
แต่ก็มาทายน้ำบ่ทันดอกพี่น้องมันอยู่ไกลกันว่าเพิ่นมักตัวใด
อยู่ไก่เนาะ อ่า แม่นอยู่ ว่าเป็นมาสวยอันซื้อนี่มันก็ ต้องใส่เวลาเวลาทานน่ะนึงแม่นบ่เฮาซื้อท่านกับท่านเฮาซื้อบ่ท่านกับบ่ท่านดอก
ตอนใกล้ๆกำลังสิออกหานาทีสิบนาทีนี่มันคือ
ท่านเพิ่นเฮ็ด นี่ท่านเพิ่นเฮ็ดจังซี่แม่นบ่ท่านสวย
ค่ะ ทั้งเฮ็ดงานตัวเสริมสวยเนาะ
จ้ะ
ลูกค้าหลายก็ยังอย่างแม่จังน้อย
แม่นกันหลายกันยาก
ค่ะ
ของแม่เพิ่นโชคดีตลอดนะเพิ่นเนาะ
อืม จะเฮ็ดได้หาบาท
เลขอันแม่อันนั่นกับเขาได้แม่หมอ
บาท จ้ะเขาอยู่
เราจะฟังบ่
เรา
นกมาลองบอกเพิ่นห้าสิบห้าสิบสองมือครับ
เพิ่นว่าน่ะ ลูกสีจะเลื่อน
ฮะ
ลูกสีจะเลื่อนนายกเมียเป็นที่
เป็นหยัง
ลูกผูกข้อตาย
เอาอยู่ไสอ่ะ
นี่นะมันค่อยไปนี่
อันที่เจ้าไปงานศพนี่นะ
จ้า
เอาก็รอไปแต่ที่โจรเล่าแต่
เป็นสาวอายุยี่สิบห้าปี
อันครูเข้าใจนะ
น้องเสียไปไว้แล้วยี่สิบห้าปี
อ๋อเอาลงยิบหานำ
อืม
อาอาอายุมันน่ะ
อันนี้ก็เสียใจนำเด้อค่ะพี่น้องนำญาติแต่ว่าก็
เสียใจ จ้ะ
ขออนุญาตเอาเลขไปเสี่ยงโชคเนาะแม่เนาะ
แม่น อันเพราะว่าอัน ลูกสาวเพิ่นมี ลูกลูกเมียเก่าน่ะมีสามลูกเมียใหม่มีผู้หนึ่งเป็นสี่คนเอ็นนี่ตายผู้หนึ่งเหลือสองเมียเก่า มาที่นี่
อืม
ลูกเมียใหม่ผู้หนึ่ง
ค่ะ
เขาเข้มขัดได้ซื่อๆกับหอยซื่อๆกับตาย
ว่า
อันอยากตายนั่นคือผูกข้อ
มาถึงข้าวคนเนาะให้จะได้
ถึงข้าวคุณเอาอายุมาหน่อยถ้าจะว่า
อืม
แม่เก่าน่ะจะมา เนาะ
อืม
แม่ใหม่ก็อยู่นี่ละ
อันอันอันนี้นะคือลูกอัน อันนั้นบอกลูกผู้ใหม่บอก
อยู่ผู้เก่า
ลูกผู้เก่าแต่ว่าอยู่น้ำพอบ่
อยู่ผู้เก่าสามมีแต่แม่ยิ่งเบิด
บ่อยู่น้ำพอบ่ลูก
อยู่น้ำพอนี่สองเมียเอาไปเลี้ยงผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งอ๋อ
บาดที่ก็เลยเป็นเหลือเป็นสามบาดนี้เหลือสอง
ผู้ ผู้ตายเนี่ยอายุยี่สิบห้า
จ้ะ นี่ค่ะ
ลูก
เนี่ยอันนี้เป็นชุดเต็ม
จ้า
ที่ลอกมาจากตำรา
อันที่มันเข้างวดหนึ่งหันสองทั้งล่างทั้งบน
ครับ
เข้าบนเข้าล่างเนาะแม่เนาะ
เขาบนเขาล่างครับ
จ้า
เอาให้คุณแม่วงกลมให้บัตรเนี่ย
ว่า นั่นมีแต่มาให้เฮ็ดเพื่อบ่ถือก็มีเด้อ
บ่เป็นหยัง
<laughs> ครับ
บ่บ่บ่เป็นหยังให้เพิ่นอัน
บ่เป็นหยังวงโลดเพราะว่าอัน
วงรถครับแม่ว่ายังดอก
พระเจ้าก็เบิ่งอยู่นี่คือเก่าเอาเลขเข้ามากันแหม
เอาเอาจะวงเลยบอก
ครับ
ให้ให้
ก็คือว่าอยากได้สองหาน้องพระเจ้ามีบ่อยู่
สองหามีอยู่ครับนี่นะ
เอาวงเลยเออวงเนี่ย
ครับ สีแดงมังเกินให้
กลางกลางเลยโอ้ยโอ้ยออกแล้วแม่
ครับ ครับ แม่มักจะได้บน ผมอยากบนให้อันนี้ล่างนะครับเด้ออันนี้บน
อืม เออแม่
หลอกมาจากตำราของแม่ เป็นชุดเต็ม
คือจิตระบบขึ้นมาเลย
พิจารณากันนะแม่
พิจารณาสองแปดห้า แปดแปดเนาะเด็กเออตรงนี้เนาะ แปดแปด เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าแปด
ครบครับบน อันนั้นเป็นล่างครับนะ แม่นบ่ครับคุณยาย
นี่ล่าง
ครับ
ล่างนี่มีศูนย์แปดสิบแปดสิบเก้า สี่ห้าห้า เจ็ดสามเจ็ดสี่ แปด ศูนย์
ครับ
นี่อีกเห็นว่าแปดศูนย์กับทับกันอีกอุ้ม
ครับ แปดศูนย์ศูนย์แปดมาอีก
ศูนย์เจ็ดอืมมาอีก
ไม่แล้วพี่แม่
ครับ
อันเลขศูนย์นั่นก็บ่หลายคือแม่นบ่
โอ้ย
ครับ
ไม่แน่เด้องาน
คันคันเลขศูนย์นั่นอันสิติดศูนย์นั่นมีสองศูนย์ นั่นแม่นมีสองศูนย์ มีแปดศูนย์ศูนย์แปด
เราก็พิจารณาสะก่อนพี่น้อง
อืม ลงเลือกขันอายุที่นั่นคือสองหา สองหานี่มีสี่ นี่หรอเขา
นี่นี่จะสองสี่ครับ
อืม
ครับ
สองหา ก็จะหาสี่
อันสองหาวงกลมสีแดงตัวสีแดงเป็น
อืมอืมอืม
เลข
เลขอายุ
อายุผู้ถูกข้อตายนะครับเนาะ
จ้ะ บัวรถเป็นสองสี่
ครับ
เนาะ
สี่แม่
อืมสองสี่บ่แน่
ก็บ่แน่เนาะแม่เนาะ สองสี่ก็เขียนเพิ่มไปก็ได้เลขมา
เพิ่มไปก็ได้
มันมีอยู่ในนี่ครับนี่มีแนวทางบนนี่สองสี่
อ่ะเดี๋ยว โอ้นี่เด้นี่เด้ วงไปเลยนี่วงให้แล้วแม่
อืมอืมงานลงเลย สองสี่
สองสี่
ค่ะแม่
แปดห้าตรงนี้เนาะแปดห้ากับเจ็ดสี่เท่านั้น
แปดห้านะครับเนาะ
อืมแปดห้าเจ็ดสี่อันเลขศูนย์น่ะก็มีสองศูนย์
แปดห้า
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
อืม
เจ็ดสี่อยู่ข้างอยู่ข้างล่างนะครับ
อืม ข้างล่างบ่
สี่เจ็ด
มาเจ็ดสี่ข้างล่างอันเดียวกัน
เออ
อ๋อนี่
นี่แหละ
อันนั้นก็กลับกันคือเก่า
ครับ
เอาอันนี้ไป
แต่ผมจดเอาสูตรเต็มนะครับ มันอยู่บนล่าง
อืมนั่นน่ะเออ
เอาว่าเป็นอย่างวง
ครับ
นั่นน่ะ
ไว้เลย
อืมลงเลยแค่นี้แหละเนาะสักก่อน
ครับ
เออแสดง
ฝันซะก่อนฝันซะก่อนจังมาใหม่ล่ะ
ครับ
นั่งบ้านในฝัน
แค่แม่นออกคักซะหนึ่งหันพากันซื้อบ่
<laughs> พี่น้องซื้อให้บอกแม่ดอนถามนั้นเว้าให้ฟังแล้วก็ซื้อแน่
อืม เออ ซื้อแล้ว
งวดนี้อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อก็แม่ความแม่ดอนเด้อเขาทั้งบนทั้งล่างค่ะขนาดเลย
อืม กะ กะกะคันในเขาแล้วมันก็สิเขาเขาอยู่แต่ว่าเบิ่งเบิดทุกโตนี่ล่ะแม่ก็บ่รู้จักเนาะคันแม่รู้จักแม่ไทหน้าล่ะ
ขายหน้าซื้อเลยเฮา
อืมเออจ้ะ
กันรู้จักขายหน้ามาซื้อคือกวาแล้วเนาะแม่เนาะนะคะ
อืม อืมแม่น แต่ว่าก็กับไปคิดก็บ่เฮ็ดหยังในคันสิไปซื้อเลขก็มาเบิ่งแต่นี่ล่ะ
ครับ
ถ้ามันได้ออกมันก็ออกโลด
โอ้มาเบิ่งในตำราก่อนเหรอแม่อืม
จ้าเบิ่งในตำราคนฝันมาถูกตัวนี้ก็มีตัวนี้เราใส่หนักไปคิดน่ะตัวละห้าสิบบาทเพิ่นก็ซื้อ
ครับ ครับ
ค่ะ
มื้อนั้นเพิ่นมาเบิ่งตำราเพิ่นได้แสน
ก่อนหน้านี้ล่ะว่าติ
จ้า เพิ่นได้แสน
แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าอยู่ได้โอ๊ยฝันดีเพิ่นบ่ได้เงินเพิ่นว่าเพิ่นเว้าสู่ฟัง
น้องเอียงบ่ได้เงิน
งวดเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่พี่น้องได้สอบตัวเลขให้พศสองพัน
ผมโจ้โจ้
ห้าร้อยหกสิบห้านะคะสำหรับเลขบนหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสองสี่สี่สี่และสี่หกนะคะ สี่เจ็ดห้าหนึ่งห้าหกห้าเจ็ด หกสี่หกห้าหกแปดเจ็ดห้าแปดห้าแปดแปด เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกและเก้าแปด แต่ว่าพี่น้องถามว่าหลายบอหลายอยู่นะคะเลขบน
หาย
แต่ว่าแอดว่าทายให้เบิ่งเพราะว่าเทื่อท่านผู้ชมอยากเบิ่งชุดเต็ม บัดนี้ถามว่าในเลขชุดนี้คุณแม่เพิ่นคัดตัวใดเลขบนแอดก็เลยให้ให้ เอ่อวงกลมไว้นะคะ ในวงสีแดง คุณแม่ว่าเอาแค่สี่สองสี่สี่เจ็ดและแปดห้าถ้าท่านผู้ชมมักตัวใดก็ให้วงเอาก็ได้นะคะ อันนี้คือเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นมักตามตัวนี้เลขบนแม่นบ่แม่
จ้า
ไปกลับบ่แม่
อืมไปจับ
ไปกลับด้วยนะคะท่านผู้ชม
จับของ
ค่ะ วันนี้เลขล่างเด้อพี่น้องเด้อนะคะแปดศูนย์แปด
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าแปดศูนย์แปดเจ็ด
แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดเก้า
แปดเก้า
ห้าสี่
ห้าสี่ห้าห้าเจ็ดสาม
ห้าห้าแล้วก็เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่
จ้ะ
เลขล่างนี่เอาคู่เดียววะแม่เจ็ดสี่เห็นบ่
อืม
มักตัวนี้เนาะครับเนาะ
จะมักอยู่
มักตัวเดียวนี่เห็นบ่
แต่ว่าเจ็ด เออแต่ว่าเจ็ดสามก็คือคือ
เจ็ดสามบ่เอาวงวงให้ยายนะ
ลงลงไปก็เจ็ดสี่เจ็ดสามเพื่อมันลดลงเนาะ
ค่ะ
โอ้ยอยากให้ถืออี
เดี๋ยวมันขึ้นแต้มลงแต้มเหรอครับ
จ้ะนี่ว่าเขาเอาวง
อืม
บ่คัน เอฟ ซี เขาตามดูดูก็สิฮู้อยู่ดอกเขาก็สิฮู้ทางเลขไปเลขมาอยู่ดอก
อืมโอ้อยู่หรอกอืม สมมติว่าอายุเพิ่นน่ะ
วันนี้อายุคนผูกข้อตายเลยยี่สิบห้า
สองห้ามาที่นี่เฮาอยู่นี่ อืมคนถูกข้อตายสองห้า
ค่ะ อันนี้ก็คักอยู่นะแม่เนาะ
ลูกเศรษฐี
ลูกเศรษฐี
ลูกนายก
อื
อืมก็เสียดายนะ
ม
จะเสียหลายเป็นสาว
ครับเนาะ ครับ
ค่ะ
เขาเขา
ลูกสาวยังหนุ่มๆยี่สิบห้าปี
ว่าบ่ได้เฮ็ดจังไรเขาก็เรียนจบ
ครับ ก็อายุเพิ่นนี่นะเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
นี่ล่ะแนวทางอายุเพิ่นนี่
ครับ
ยี่ห้าเน้นยี่ห้านี่เหรอ
ยี่สิบห้าปี
เออเขาก็ตาย
วะติ ทำไมอีแม่ก็ว่าจะลืมเอา
ครับ
ตายคืนหนึ่งคืนที่สองนี่เพิ่นก็เผา
ยี่สี่พร้อม
ครับ
เพิ่นก็บ่ไว้แม่นบ่ใส่หู
อืมครับ
ค่ะ
เลขผูกคอตายตัดใจจะมาออกเนาะ
ค่ะ สาธุ
ครับ
อยู่